ขาก็ได้
น้อง น้องเตชัดก่อนไปโรงเรียนนะครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ทาแป้งหน้าขาวด้วย
รู้สึกว่ารองเท้ามันใหญ่ ขามันใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้เบอร์ยี่ห้าแล้วนะ
นี่
ขามันแน่นเนี่ยใส่
ขาใหญ่ดูคนขาใหญ่ดินี่นี่นี่ คนขาใหญ่ หำใหญ่ได้ไหมเนี่ย
เอาใส่
เอาใส่ไป
เอา เอาไม่ต้องใส่หายไปแล้ว ใส่
อันนี้ใส่ของพี่ใช่ไหมเนี่ย
ขามันได้เท่าพี่เลยนะสิ
ขาจะใหญ่จะใหญ่กว่าพี่แล้ว
ไป เอากระเป๋าเนี่ย
สวัสดีครับก่อน
แอะเอาโทรศัพท์มาโอนตังค์ให้หน่อยซื้อ
โอ้ย
ทำไมหล่อจังเลยเว้ย
นมซื้อไปเลยห้าร้อย ไม่บายด้วย
ไม่หล่อจังเลยเว้ย
เอาโทรศัพท์ลงมาหน่อย
อืม